ด่วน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 ค่ะ ข่าวด่วนค่ะ อัปเดต อัปเดต วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม มีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายจาก หน่วยราชการกลางแล้วก็พื้นที่มาตรวจสอบพื้นที่บ้านกกอก แต่ ลุงพลป้าแตน พร้อมยูทูบเบอร์บางส่วนไม่อยู่บ้านอีกแล้วค่ะ ตามธรรมดาแล้ว ถ้ารู้ว่าจะมีแขกบ้านแขกเมือง มาที่บ้านเราต้องต้อนรับ ใช่ไหมคะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่าน ป้าศรีแชร์นิวส์ มาดามเมียฝรั่งแชร์ข่าวใน ช่อง ศรีทนได้นครพนม มาเจอกันทุกวันที่นี่ เรามาฟัง เกาะติดสถานการณ์ ข่าวดังข่าวเด็ด แชร์ทุกเรื่องราว มีคำถามมีเรื่อง อยากให้ติดตามมาแชร์ กรุณาเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะป้าศรีมาอัปเดตสถานการณ์ด่วน นะคะ ด่วนมากจริงๆเลยวันนี้วันอาทิตย์นะคะ มีเจ้าหน้าที่ บก.ปทส.แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจกกตูมและเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย รวมๆแล้วเกือบ 50 นายลงพื้นที่ เพื่อตรวจสอบพื้นที่ ด่วนอีกครั้งนะคะ ให้ แน่ชัดแล้วก็จะมีการ ไปประชุมหารือกันที่สภ.กก ตูมอีกครั้ง จากนั้นก็จะได้ ออกมาตั้งแถลงข่าว ที่บ้านกกอกพร้อมชาวบ้าน มีโดรนนะคะ เจ้าหน้าที่ได้นำโดรน ขึ้นไปบินเพื่อสำรวจพื้นที่ข้างบนด้วยนะคะว่าตรงจุดไหนอะไรให้แน่นอนให้ชัดเจนนะคะ ครั้งนี้คือเป็นการตรวจสอบที่ชัดเจน แต่ เจ้าบ้าน นายชัยพลไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่บ้าน ออกไป อ้างว่าออกไปทำบุญบ้าง หรือจะออกไป อะไรบ้างก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้า FC พูดว่าอย่างนั้นเขาจะไปไหนก็ช่าง เขามีสิทธิ์ที่จะไป มันก็ใช่ค่ะ แต่ ถ้าคุณรู้ว่ามีแขกบ้านแขกเมืองจะมาหา ถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆ เราต้องต้อนรับ เจ้าหน้าที่ที่จะมาใช่ไหมคะ เพราะ คุณบริสุทธิ์ใจแล้วก็ออกมา ถ้าเจ้าหน้าที่มีคำถามหรือว่าอะไรคุณก็จะได้ตอบทันควันไปเลยไงคะ FC ก็บอกอุ้ยไม่เป็นไรสาธุสาธุขอให้ คงไว้ซึ่งปู่พญานาคอย่าทุบอย่าทุบนะนู่นนี่นั่นอุ้ยหาเรื่องกันจนได้อะไรสารพัดที่ FC ของลุงพลป้าแตนเขาจะพูดนะคะแต่นั่นมันก็เป็นส่วนที่ คุณ ฟังข่าวแล้วไม่ได้เอาไปคิด ตริ ตรอง แยกแยะ หรือ จัดสรร สมองอันน้อยๆ นะคะ อย่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้ไปกว่าอีกหน่อยนะคะอีกหน่อยก็จะได้ อาจจะอัปเดตให้ฟังนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะได้ มาแถลงข่าวที่บ้านกกอกนี้ค่ะ อีกไม่นานอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะแต่ว่าป้าศรีเอาข่าวนี้มาให้ก่อนว่าเจ้าบ้านไม่ได้อยู่เจ้าหน้าที่ก็มาหารือกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ทำงานต่างๆของท่านไปนะคะไม่ได้ออกมาว่าต้อนรับตามปกติแล้วถ้าสมมติว่ามีเจ้าหน้าที่อาราชการออกมานี้คือผู้ใหญ่บ้านนะคะจะต้องเป็นผู้นำนะคะออกมาต้อนรับขับสู่นะคะแม้ว่าอย่างน้อยๆมีน้ำเย็นอย่างน้อยๆมาถามไทยสวัสดีครับเชิญครับ อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าหนีเตลิดเปิดเปิงจะไปทางไหนไปไหนก็ได้ไปเรื่อยๆไปไม่รู้จัก ที่รู้จักทางหนีไม่พ้นหรอกค่ะความจริงคนที่รู้ดีที่สุดคือลุงพลป้าแตน แล้ว คนที่รู้รองลงมาก็คือคนใกล้ชิด นะคะเราจะหนีความจริงไปไหน ถ้า เราบริสุทธิ์ใจจริงๆเราต้อง พูด ออกมาให้สื่อให้ FC ให้ประชาชนได้รับทราบ ถ้าคุณยังหลบหนี ยังปิดบังโกหกอยู่แบบนี้ปัญหาก็จะมี มาเรื่อยๆลองดูก็ได้ค่ะ นะคะ ร้องถ้าคุณตั้งหน้าสู้ ไม่ใช่สู้ เพื่อเอากำปั้นทุบดินแต่สู้เพื่อคำขอโทษ สู้เพื่อ ด้วย ความคุณเป็นชาวบ้านคุณไม่รู้เรื่องคุณไม่มีความรู้คุณไม่มีประสบการณ์ คุณ ไม่มีหนทางที่จะทำเพราะคุณไม่รู้จริงๆ ในเมื่อคุณออกมาพูดแบบนี้หลายๆคนเขาก็อาจจะช่วยเหลือได้นะคะ หมายถึงทางราชการเขาก็หาทางออกได้ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะมาต้มยำทำแกง นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณหนีตั้งหน้าตั้งตาหนีแบบนี้ แต่ความจริงนะคุณรู้อยู่แก่ใจแล้วนะคะ บางทีคำพูดคำจามันก็ไม่ใช่ นะคะ ส่วน FC นั้นก็คือ หาว่าคนอื่น คอย ไปกลั่นแกล้งชาวบ้านธรรมดาธรรมดา มันไม่ใช่นะคะ คุณขามันไม่ใช่นะคะ ถ้า มันไม่มีเหตุ มันไม่มูล รับรองว่าจะไม่มีคนกล่าว ไม่มีคนถามถึง หรือ จะไม่มีปัญหา หรือมีข้อกังขานั้นเกิดขึ้นแน่นอน เราต้องอธิบายให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างชัดแจ้งเห็นจริงนะคะ เรารอตั้งหน้าตั้งตาภาวนา คดีของน้องชมพู่ว่าจะจับคนร้ายได้เมื่อไหร่ ก็เท่านั้นเองนะคะ เรื่องทุกอย่างก็จะจบไป FC ก็รับรองได้ว่า จะตาสว่างขึ้นมาทันทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ